ตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ขยับเลยพี่ขยับเลยพี่ขยับเลยพี่ขยับเลย
สุดเลยปะ
อ๋อ อีกฝั่งนึง โอเค ทางนั้นก็ต้องเป็นอันนี้ โอเคค่ะ
อืมหน้าไม่หมันกัน
หน้ามันเหรอ
ไม่มันดีแล้ว
อ๋อ
โอเคพร้อมครับอ่ะจับ
อ่าโอเคครับสวัสดีครับก็วันนี้คุณพี่อาจิมาติดฟิล์มที่เรานะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ อาจิจากช่องอาจิ New Car Family ค่ะ
ครับวันนี้เอารถอะไรมาติดฟิล์มครับ
วันนี้นำ บี วาย ดี Sealion เซเว่น มาติดฟิล์มที่โซลาร์การ์ดค่ะ
อ๋อเป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวออกใหม่เลย
ใช่ค่ะ
เอ่อคันนี้เป็นรถสีอะไรครับเนี่ย
คันนี้เป็นสีดำค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกมาติดฟิล์มที่โซลาร์การ์ดครับ
ที่เลือกมาติดฟิล์มที่นี่ได้ ยินเสียง แล้วก็มีคนแนะนำมาจากพี่ๆน้องๆค่ะว่าโซลาร์การ์ดเนี่ยให้ทนความร้อน สามารถเลือกเฉดสีได้ อยากได้ความเข้ม อยากได้ความ privacy ยังไง ก็สามารถมาได้ที่โซลาร์การ์ดค่ะ ก็เลยเลือกมาที่นี่
อืมแล้วโดยส่วนตัวครับคุณพี่อยากอยากชอบความเป็นสุเอ่อเน้นเป็นจุดไหนในการมาติดฟิล์มครับอยากได้กันความร้อนหรือว่าความเป็นส่วนตัว
จริงๆอยากได้ทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าอาจีเองอ่ะต้องแต่งตัวในรถ ทำงานในรถ แล้วป้องกันแสงแดดด้วย เพราะว่าเราอย่างหนึ่งเราต้องออกกล้องบ่อยๆ ป้องกันรังสี ยู วี ด้วย มันก็จะเป็นการถนอมสีผิวตัวเอง แล้วก็ความ privacy อย่างหนึ่งก็คือการแต่งหน้าในรถ การทำงานในรถ คนอาจจะได้มองไม่รู้ว่า อ๋อ คันนี้เป็นของอาจินะ อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมแล้ววันนี้วันนี้พี่อาจิเลือกเป็นฟิล์มรุ่นไหนยี่ห้อเอ่อรุ่นไหนครับ
ถ้าเลือกเป็นรุ่นไหนในโซลาร์การ์ดอย่างแรกเลยก็คือบานแรกค่ะ บานแรกก็คือบานที่เราจะต้องขับรถในระยะทางไกลๆ หรือว่าอาจออกต่างจังหวัดหรือต้องใช้งานบ่อยๆ ก็จะเป็นตัว แอล เอ็กซ์ ค่ะ แอล เอ็กซ์ Series เพราะว่าอย่างน้อยป้องกันความร้อน ป้องกันรังสี ยู วี ให้เราด้วย แล้วก็ถนอมสายตาให้อาจิด้วยค่ะ เพราะต้องใช้งานทั้งกลางวันและก็กลางคืน ส่วนบานด้านข้าง แล้วก็บานหลังจะเป็น Black Phantom ค่ะ เพราะว่าเราต้องการความเป็น privacy หรือว่าความเป็นส่วนตัว เพิ่มระดับความเข้มของตัวเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มเข้ามาค่ะ เพราะว่าอาจิต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถ ทำงานในรถ แล้วก็จัดรถทุกอย่างก็คือจะอยู่ในรถซะส่วนใหญ่ แล้วก็อาจจะมีการพักผ่อนก็คือการนอน การออกแคมปิ้งก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องใช้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีอีกบานหนึ่งที่สำคัญเลยถ้าเป็นสายแคมปิ้งอย่างอาจิ อาจิเองก็เป็นสายแคมปิ้งเหมือนกันกับตัวฟิล์ม Two View ด้านบน เพราะว่าตัว บี วาย ดี Sealion เซเว่น เนี่ยจะเป็นตัวหลังคา Panoramic Roof มันเป็นกระจกบานใหญ่ เราก็ต้องการความที่ป้องกันแสงแดดด้วย แล้วก็ป้องกันความร้อนด้วย ป้องกันแสงแยงตาเวลาเรานอนในตอนกลางวันด้วยค่ะ
ครับสุดท้ายฝากฝากถึงคนที่กำลังเลือกติดฟิล์มกรองแสงหน่อยครับ
ถ้า ทุกคน เลือกรถแล้วรถอ่ะดีสำหรับเราระดับหนึ่งแล้วเราต้องเลือกฟิล์มติดรถของเราให้ดีระดับหนึ่งด้วยเหมือนกันเพราะว่าถนอมสายตาถนอมแสงแดด ที่จะส่องเข้ามาในตัวรถและที่สำคัญเลยอยากจะให้ทุกคนมองโซลาร์การ์ดค่ะเพราะว่าในรถ อี วี ส่วนใหญ่เนี่ยโซลาร์การ์ดเนี่ยมาอันดับหนึ่งแน่นอนแล้วก็ คนรอบข้างของอาจิก็ใช้โซลาร์การ์ดส่วนใหญ่ด้วยอาจิว่าแนะนำเลยค่ะกับโซลาร์การ์ดพรีเมียมค่ะ
โอเคขอบคุณครับ มีเอาแก้ข้อไหนไหม
เมื่อกี้มีอะไรนะถนอมแสงแดด